สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ channel เหลาเรื่องหนังอยากให้ดูกันอีกเช่นเคยนะฮะ คลิปนี้นะผมอยากแนะนำเป็นหนังใหม่บ้างนะครับ หลังจากคลิปก่อนๆหน้านั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นหนังเก่าซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าคลิปนี้นะก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ Those Who Wish Me Dead นะฮะหรือว่าชื่อไทยอย่างเท่นะครับว่าใครสั่งเก็บตายนะครับ ก็เป็นหนังใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะฮะก็เป็นหนังของเจ้าแม่หนังอย่าง Angelina Jolie นะฮะที่ผมดูเนี่ยก็เพราะดาราคนนี้เลยนะครับ Angelina Jolie นะฮะ Those Who Wish Me Dead นะฮะหรือว่าใครสั่งเก็บตายนะครับ ก็เป็นหนังในการกำกับของ Taylor Sheridan นะครับผู้กำกับคนนี้ก็มาในสายซีรีส์ส่วนใหญ่นะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกนะฮะของเฮียแกนะครับ นำแสดงโดยเจ้าแม่หนังอย่าง Angelina Jolie นะฮะในบทฮันนานะครับ แล้วก็มีสุดหล่ออย่าง Nicholas Hoult นะครับในบทแพทริกนะครับ แล้วก็มีเจ้าหนูที่อนาคตน่าจะรุ่งโรจน์ทีเดียวนะอย่าง Finn Little นะในบทคอนเนอร์นะครับ แล้วก็มีพี่ Jon Bernthal นะจาก
If anything happened, I find someone I can trust.
ซีรีส์ Walking Dead แล้ว ก็ The Punisher ในบทนิทานนะครับ
Are you someone?
อีกคนนึงนะครับคือ Aidan เก Aidan Gillen นะฮะในบทแจ็คนะครับ แล้วก็มี Jake Weber ในบทโอเว่นนะฮะดาราก็มีมากหน้าหลายตานะ แต่ว่าผมแนะนำแค่นี้แล้วกันนะ เรื่องนี้ก็ห้างเยอะเลยนะฮะ หนัง Those Who Wish Me Dead นะฮะหรือว่าใครสั่งเก็บตายนะครับ ก็ใช้งบสร้างเพียงไปเพียงแค่เจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามเหรียญเองนะฮะพูดง่ายเลยนะคือเจ็ดล้านนะฮะ แล้วก็ไทยทำรายรับทั่วโลกไปถึงยี่สิบสามล้านนะยี่สิบสามล้านเหรียญนะฮะ อ่าที่จริงหนังเรื่องนี้มันน่าจะทำรายได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าเนื่องด้วยวิกฤตโควิดนะแล้วก็หนังตัวหนังเองฉายจำกัดโรงแล้วก็จำกัดประเทศนะทำจึงทำให้รายได้อะมันได้แค่นี้นะ อ่าที่จริงมันน่าจะได้มากกว่านี้อย่างที่ผมบอกนะ โทนหนังของเรื่องนะก็จะมาในรูปแบบของ
Everything in its path.
สาวนักดับเพลิงนะฮะที่รับบทโดย Angelina Jolie นะในบทฮันนานะครับ ที่จู่ๆวันหนึ่งนะเขาได้ช่วยเหลือเด็กชายคนหนึ่งนะที่ชื่อคอนเนอร์นะซึ่งรับบทโดย Finn Little นะทันทีที่ช่วยเหลือเด็กชายคนนี้เนี่ยทั้งสองคนนะก็ถูกไล่ฆ่านะย้ำว่าไล่ฆ่านะไม่ใช่ไล่ล่านะจากหน่วยงานที่ลึกลับหน่วยงานหนึ่งนะที่นำโดยแจ็คนะฮะซึ่งรับบทโดย Aidan Gillen นะฮะ แล้วก็ต้องหนีจากไฟป่าด้วยนะสองคนนี้นะ story หลักๆของเรื่องผมก็จะเล่าเรื่องนี้แค่นี้นะฮะก็ อย่างที่บอกนะโทนหนังก็มาในตามชื่อของหนังเลยคือใครสั่งเก็บตายนะฮะ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะถือว่าเป็นหนังคุณภาพเลยนะของเจ๊ Angelina Jolie นะที่มาแนะนำให้ดูกันนะอ่าตอนนี้ก็มีลงในช่อง เอช บี โอ นะก็หาดูได้นะครับส่วนรู้สึกว่าเท่าที่ผมล่าสุดไปดูล่าสุดนะจะเป็นช่อง เอช บี โอ Max นะฮะ อ่าก็ดูได้นะครับช่วงนี้ใครอยู่บ้านก็หาหนังดูสักเรื่องก็ผมแนะนำเป็นเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังสนุกอีกเรื่องหนึ่งนะ คะแนนในเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะก็ได้ไป หกจุดศูนย์ นะก็ไม่มากไม่น้อยนะ ที่จริงมันน่าจะได้มากกว่านี้นิดนึงนะผมว่าแต่ว่าที่มันได้แค่หกเนี่ยที่แค่หกคะแนนเนี่ยเพราะว่าตัวหนังมันเล่าออกมาสองมุมนะทั้งมุมของนักดับเพลิงแล้วก็มุมของ อ่าแอคชั่นไล่ล่าแต่ว่าเหมือนจะไปไม่สุดนะฮะ แต่ว่าโดยรวมนะตัวหนังก็ทำออกมาได้ดีนะไม่ได้น่าเบื่ออะไรนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเป็นเรื่องนี้นะอย่างที่บอกนะ Those Who Those Who Wish Me Dead นะฮะหรือว่าใครสั่งเก็บตายนะครับมาแนะนำให้ดูกันนะครับ โอเคคลิปนี้มีแค่นี้นะฮะพูดมากเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
My dad said.
You look it right in the eye.
Tell 'em that God's gonna cut you down. Tell 'em that God's gonna cut you.